ต้องขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านเลยนะวันนี้เลยเป็นการไอ้คันเกมเมอร์ซีทีวีนะครับก็วันนี้เราไปเกม Jailbreak Rous เกมแหกคุกเนี่ยนะครับ ก็ทำไมพูดแบบภาคภาคใต้ภาคใต้เหมือนพี่บูมนะครับ ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่นะครับ ก็วันนี้อยู่เกมแหกคุกนะครับก็มาเริ่มเล่นกันเลย วันแรกเขียนจดหมายให้เขียนแผนที่ เว้ย เฮ้ยเมื่อกี้ไม่ได้มองเฮ้ย ชิบหายแล้ว เออ มันคันมันคันต้องเข้าใจ ทำไม ต้องมาแบบนี้เลยถ้าผิดแบบรอบหนึ่งนะครับ ถือว่าเป็นกติกาของผมเอง เฮ้ย ยัง ร็อกอ่า นะครับ ไปต่อ แป๊บนะครับ มาต่อกันเลยนะครับก็เมื่อกี้มีคนเรียกนะครับ มาต่อกันเลยเวลาก็จะหมดละ ยังยังยัง เฮ้ยฉันรู้นะว่าแกทำไรเนอะก็เสียงแบบว่า ผมยังไม่ได้บอกเลย ถึงผมเสียงจะเป็นเด็กนะครับ แต่ก็โตแล้วแม่งเสียงยังเป็นเด็กเหมือนเดิม เสียงผมเสียงแหลมนะไม่เสียงเหมือนทุบ <coughs> โอ้ยดีอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ ครับถ้า ฟังเสียงแบบนี้ไปแล้วกันนะครับ ก็ปรับได้แค่เสียงเนี่ย ในชีวิตจริง ก็พอพอทนไปกันแล้วกันนะ เสียงจะแบบเหมือนเด็ก ปัญญาอ่อนหรือไม่ก็ผู้หญิงมันเด็กปัญญาอ่อนมากกว่าวะด่าตัวเองซะงั้น ครับได้แล้วแผนที่ต่อไปก็สร้างค้อน เดอะแฮมอะไรวะ อันนี้ไม่ทันเลยอุ้ยเกือบเกือบเกือบ เนี่ยที่เมื่อกี้แบบว่ามันแหลกๆมันบั๊กด้วยเมื่อกี้ อุ้ยอุ้ยตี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  อาโร ตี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 เคียนเลย <coughs> มีอะไรครับคุณตำรวจ ผมกำลังนั่งไออยู่ ยอกยอกใครมาเอ่ย ฟาโร อาจจะไม่ได้ยินเสียงเกมนะ อือหือ ไตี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 ต่อดีครับ มาหาแม่ง เฮ้ยขออายกัน เดี๋ยวอายกู ถูกที่มูชัดๆยังยังยัง สร้างอันนี้ทำไมมันนานจังวะ งานก็ขี่แล้วก็ตีคอนึงต่างหาก วอลฟุช fuck you ครับ ก็อาจจะมีแบบว่าเสียงกระตุกกระตุกหรือไม่ก็ภาพไปก่อนเสียง หรือไม่ก็ หรือไม่ก็แรงหนาวะหรือไม่ก็ภาพหน้าจออาจไม่จะไม่ชัดนะครับ เรื่องนี้ก็ตลอดอยู่แล้วแหละ ทั้งดราก้อนบอลอะไรที่อัดไปก็ดูปกตินะครับ อย่างอย่างเช่นไอทหารจิ๋วอะ ยิงไม่เลย ภาพเสียงนะครับ ต้องต้องขอโทษด้วยนะครับ ว่าจะปรับปรุงให้มันดีๆกว่านี้มันก็ไม่ได้ ต้องหาตัวอัดมาใหม่ เอ่อลงคลิปในคอมวอซีนะครับก็ลงไปสามคลิปแล้ว เดี๋ยววันที่สิบเอ็ด เฮ้ย พยายามคนเพื่อนกูจะได้หนีด้วย ต่อรอครับต่อรอมา ขุดเจาะนี่ก็น่าจะเร็วอยู่ ย่อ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 เอาย่อย่อย่อ อะแฮะอะแฮม มีอะไรเหรอครับ โอ้ยทำให้กูตกใจตลอดเลย ไอ้นี่จะเพิ่มจะเพิ่มจะลดจะลดจะเพิ่มจะเพิ่มเว้ย ไอ้สีส้มเนี่ย เนี่ยตรงนี้ตรงนี้ครับจะเพิ่มจะลดจะเพิ่มจะลด เฮ้ย เพื่อน ได้แป๊บหนึ่งครับลาก่อนกลับมากันต่อนะครับแม่งเสียเวลาจริงเลยมีแต่คนเรียก เออเป็นงานวันแม่นะครับ ก็ใครไม่ได้ไหว้แม่ใน แบบว่าแม่ไม่ได้มาหาก็ อย่าเพิ่งเสียใจไปนะครับ ยังมีคุณครูหรือ คนอื่นอยู่ญาติพี่น้องนะครับ ตายายแล้วก็ไหว้ไปนะครับ จะแพ้แล้วเนี่ยแม่งเวลาจะหมดแล้ว กูจะไปคุยกับคนอื่นนั่นไงเจอเลย อืมแป๊บหนึ่งอีกครั้งนะครับ มาต่อกันเลยนะครับ How to play กูไปอ่าน เด็กกา แพ้ครั้งหนึ่งคือแพ้เลย ขอขยับตัวแป๊บนะครับโอ๊ยแม่งเมื่อยยิบหาย ร้อนก็ร้อนจะจะร้อนหรือจะเย็นกันแน่วะ โอ้ย เออเฮ้ยเดินแบบ slow motion อ่ะ ไอ้เหี้ยคันเตาโอ้ย โอ้โหแม่งดูตาดูตา บื้อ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  อืม จะขอตัดดีไหมเนี่ยนะครับ ขอตัดแบบว่า ตอนที่แบบตอนไปตีค้อนนะครับ เอ้ย ตอนตีตีเครื่องขุดเจาะ ก็ลัดอะไรกันนะครับ สาม สอง หนึ่ง ลัด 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 ตรงนี้ ก็มากันอีกครั้งนะครับ แล้ว ตอนขุดเจาะ เอ้าไม่ขุดเจาะ ตอนตีค้อนนะ เอ้าไม่ใช่ ตอนตีค้อน ตอนตีเครื่องขุดเจาะ ถอนหายใจแบบรุนแรงแป๊บ มาจนได้นะ ไอ้ตำรวจ มันแต่ไม่มา อือหือ เพื่อนขอบใจมากเพื่อน อุ๊ย ดูปาก ดูปากคำหน้าตา มาดิตำรวจ ฉันไม่กลัวแกหรอก ฉันไม่กลัวแกหรอก ผมก็มีทริคใหม่ ถ้ามันเดินมาแล้วเนี่ย เดี๋ยวรอตำรวจมาก่อน นี่ครับ เดินมาแล้วน่ะ ให้ ถ้า ถ้า ถ้ามันเดิน ถ้ามันเดินถึงตรงนี้นะครับ นี่ ตรงนี้ ตรงนี้ แล้วเรากด เรากดเลยก็ได้นะครับ ก็หาโหลดจากได้ Play Store นะครับ ก็พิมพ์ภาษาไทยก็ได้ เกม เกมแหกคุกนะครับ เสียงเลยดังปึ้งเลย ประตู ใช่ มันติดนิสัยของผมนะครับ รอจนกว่ามันตาตามันจะหายตรงเนี้ย ตาตำรวจมันจะหาย ลูกตามันอะ เออ รูปใบหน้ามันหาย เรียบร้อย จะรัดก็ไม่ได้ แปดนาทีอยู่แล้วเนี่ย ไม่นานชิบหาย เฮ้ย มึงจะทำอะไรอ่ะ จบพอดีนะ ก็ อืม กดเลยแล้วกัน ไม่เป็นไร มัน มันเสียเวลานะครับ โอ้โห ซุปเปอร์ ซุปเปอร์ เร็วสิครับ เหนื่อย ก็เป็นไข้อยู่นะครับ เป็นไข้ไม่เคยหายสักที อืม แบตหมดอีกแล้ว ก็ชาร์จแบตอยู่ก็ ชาร์จใน power bank โอ้ เร็วๆสิวะ อืมหลอกหลอกหลอกมึงหลอกไม่ได้หรอก มึงหลอกไม่ได้หรอก เพื่อนส่งเวลาไว้สักสามสี่คนจะได้ไหม ก็เสร็จแล้ว โอ้ยเบื่อ เรียกว่าไอ้เบื่อแม่ง เบื่อตำรวจ เออ เฮ้ย เออ ไม่ลงกลแกหรอกเว้ย อีกแค่นิดเดียวอีกแค่นั้นแหละ ต่อไปขุดแบบ double สอง มั้ง เออใช่จริงด้วย เลยก็ เออ โคตร กดเพลงครับจังหวะนี้ เหงาเลย วันที่แปด แกทำอะไรอ่ะ เสียงยิ่งใช่เลย เอออีกพอเยอะๆอยู่ จะได้เป็นจะได้เป็นอิสระสักที โอ้ยเบื่อมึง ขอขอรับตอนที่แบบว่าจะใกล้ไอ้ข้อมูลจะใกล้เต็มแล้วนะครับเสียเวลาจริงๆก็มากันต่อนะครับก็ใกล้จะเต็มแล้ว อีใกล้เต็มแล้วใกล้เต็มแล้ว อุ้ยตำรวจก็มาจังเลย เฮ้ย อุ้ย ไม่หลอกครับไม่หลอกไม่หลงกลนะครับ เพื่อนผมเพื่อนผมต้องเป็นเพื่อนผมนั่นไง ฟาโร ฟักยู อีกนิดเดียว อุ้ย ตัวมือตัวดิ โอ้ยสัตว์กูเกลียดมึงจัง Thank you กูแบบดัมเบิลสอง ออกไปได้แล้วนะ เขาได้หลบหนีทองเอิมกระดาษที่มันติดไว้ ครับ ถ้าแบบทางโถส้วมจะเป็นไงวะ อิสรภาพ ท้องฟ้าอันแสงเว่างวาง Freedom นะครับก็จบแล้วครับกับเกมนะครับ ก็ยังไงเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ subscribe เนี่ยขอขอให้กดบ้างกันนะครับ ถึงจะแบบคลิปไม่ดีอะไรไม่ดีตัวเราไม่ดีกันนะครับ ก็เป็นกำลังใจผมบ้างแล้วกันนะครับอุตส่าห์อัดคลิปมาได้ถึงขนาดนี้นะครับ ก็สำหรับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Through the highways and on and on we'll go.